แจ็คลุยสร้างหนังเรื่องที่สองใน Food Truck รักหมูเด้ง ดึงสามซุปตาร์ตัวตึง มาริโอ แจ๊ส หม่ำ แสดงนำ สำหรับ Food Truck รักหมูเด้ง เป็นโปรเจกต์ที่ลุยด้วยสองมือจริงๆ เพราะขอให้สองเพื่อนรักอย่าง พระเอกชื่อดัง มาริโอ เมาเลอร์ และซุปตาร์ตลกชื่อดัง แจ๊ส ชวนชื่น และหม่ำ จ๊กมก มาแสดงนำในหนังเรื่องนี้ แถมยังได้ผู้กำกับที่ตัดสายสะดือในวงการบันเทิงของแจ็ค อย่างบอลวิทยาทองอยู่ยง มาเป็นโคโปรดิวเซอร์ ซึ่งถือเป็นการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งในรอบ ยี่สิบสอง ปี และได้ผู้กำกับเพื่อนซี้อย่างเอ็กซ์ วัชรพงศ์ร่วมกำกับด้วยเช่นเดิม แจ็คเฉลิมพลกล่าวว่าหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สองของผม ที่กำกับกับเพื่อนสนิทเอ็กซ์ วัชรพงศ์ ก่อนหน้านี้เคยกำกับแดงพระโขนง เรื่องนี้ผมทุ่มเทมากครับ และยังได้พี่บอลวิทยาที่เคยชวนให้ผมเล่นหนังเรื่องแรกในชีวิตอย่างแฟนฉัน มาเป็นโคโปรดิวเซอร์ เป็นทีมงานที่เคยปั้นหนังหลายๆเรื่องได้ร้อยล้านมาแล้ว ดีใจมากที่สุดที่ทุกคนสนับสนุนผมอย่างเต็มที่ครับ หม่ำจ๊กมกเผยว่าตอนที่เขามาขอให้เล่นหนังเขาก็ส่งบทให้ดู ก็แซวไปว่าไม่ใช่ว่าให้มาเล่นไม่กี่ฉากแล้วให้ตายนะ กำกับออนไลน์เหมือนหนังแดงพระโขนงหรือเปล่า เขาบอกว่าเขากำกับเองทุกวันแน่นอน แจ๊สชวนชื่นกล่าวเสริมว่าเขาเป็นน้องรักของผม ผมก็ต้องมาอยู่แล้ว แจ็คฉลาดเข้าทางเมียผมด้วย หนังเรื่องนี้เป็นหนังครอบครัวครับ อ่านบทแล้วก็สนุกครับ เขาทุ่มเทมาเป็นเป็นการเป็นงานเลยครับ มาริโอ เมาเลอร์กล่าวว่าแต่จริงๆมีการดูบทอยากให้ผมไปร่วมงานชิ้นนี้ เราดูบทแล้วก็ชอบ เป็นอะไรที่ท้าทายด้วย ผมภูมิใจในตัวเพื่อนที่ได้ก้าวไปสู่บทบาทใหม่ และดีใจที่เพื่อนรักให้เราได้ร่วมงานกับเขา และได้ร่วมงานกับพี่หม่ำและพี่แจ๊สด้วยครับ